บอกแล้วครับถึงชุดจะเด็กแต่เด็ดแน่นอน เฮ้ย โอ้ย เดินทางมาตั้งไกลเป็นพันพันลี้ ขอพักสักหน่อยคงไม่เป็นไรนะ โอ้ย ว่าเหนื่อยอะ เดินทางมาตั้งไกล เพื่อมาตามหาดอกเหมยพันปี มีภารกิจ เอาละ เฮ้ยชะโงกหน้าลงไปดู มันเป็นภูผาสูงมากวัวตกใจกลัว ไม่รู้ว่าจะทำยังไง โอ้โห นี่บอกว่าอะไรนะครับ การแสดงบนเสาดอกเหมยนี้ เราต้องซ้อมมาเป็นพิเศษนะครับ เด็กๆเลยครับ อย่าไว้ลอกเลียนแบบนะครับ มันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำครับ นี่ครับเด็กชุดนี้ ปีหน้าครับเขาจะไปทำการแข่งขันที่สิงคโปร์ ชุดนี้ครับรับรองครับ อนาคตไกลแน่นอนครับ เด็ก เยาวชนไม่เกิน18 ปีครับชุดนี้ หันกลับหลังไป ก็ยังไงไม่รู้ แต่เราต้องทำภารกิจให้ผ่านเพื่อตามหาดอกเหมยวิเศษ ไม่รู้ว่าดอกไม้มันอยู่ที่ไหน ตามหาแล้วตามหาอีกอัวก็หาไม่เจอ ตัดสินใจ ไปต่อดีกว่า แต่หนทางมันไกลมาก อัวกลัวจริงๆไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอุปสรรคอะไรอีกหรือไม่ เอาตัดสินใจไปต่อโอ้โห โอ้โห ไปแล้วไปแล้วไปยังไง ขอเสียงตบมือหน่อยโอ้โห โอ้โห โอ้ย ถอยหลังมาด้วยเป็นยังไง ถอยหลังด้วย โอ้ยโอ้โห สองคนไปยืนเป็นเดียวกันทำได้ยังไงอ่ะโอ้ย โอ้ยว่ามาสุดภูเขาแล้ว ไม่รู้ว่าดอกไม้อยู่ทางไหนมองไปทางซ้ายก็ไม่เจอ มองไปทางขวาก็ไม่เจอ เฮ้ย ดอกไม้มันซ่อนอยู่ภูเขาแห่งไหน โอ้ย เดินทางมาสู่ภูเขาแล้ว นี่ครับ มาดูต่อว่าสิงโตราชสีห์เขาจะเดินทางยังไงต่อ ไปแล้ว โอ้โห ถอยหลังขึ้นหัวโอ้โห โอ้ยพลาดท่าโอ้ยพญาราชสีห์พลาดท่า ขาลงไปก่อน หน้าผา เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ พญาราชสีห์เขาพาท่าไปขับ โอ้ยเดินทางมาไกลเหนื่อย เหนื่อยต้องเดินทางไปอีกขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องหน่อยขอเสียงตบมือหน่อยครับ โอ้ยเดินทางมาตั้งไกลแล้ว ดอกเหมยก็ไม่รู้ยังอยู่ที่ไหน นี่นะครับ ชุดนี้นะครับ เป็นชุดออเดิร์ฟ นะครับคณะกรรมการแถวนั้นนะครับ พรุ่งนี้ เราจัดชุดใหญ่ให้แน่นอนครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับ ทำการแสดงกระโดดเสาดอกเหมยนะครับแต่จะไม่ซ้ำของวันนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นโดดเสาดอกเหมย2ตัวครับ และมีทำการแสดงต่อตัวกายกรรมอีกนะครับแล้วก็บนปลายไม้กระบอก แล้วก็พยามกรติดไฟ LED พันเสานะครับ พรุ่งนี้ครับติดตามชมนะครับพรุ่งนี้ ตามหาแล้วตามหาอีก พญาราชสีห์ก็ยังหาไม่เจอ ไม่รู้ว่า ดอกเหมยนี่ซ่อนอยู่ที่ไหน เอาละวัวใกล้จะเห็นแล้วว่ามันอยู่ที่ไหน เอาละวัวไปดูข้างหน้าอีกทีว่ามันอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า เอาเร็วเร็วไม่เจออีกโอ้ยหาแล้วหาอีกก็ยังไม่เจอเอายังไงโอ้ย ไม่มีเว้ย ขาวปลายขาวก็ยังไม่เจอ อะไรวะเฮ้ยหรือว่าโอ้ยเห็นแล้ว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 พญาราชสีห์เห็นดอกเหมยแล้ว แต่ไม่รู้จะลงไปกินยังไงเห็นแล้ว แล้วเจอกังแล้วรออ้วนแป๊บนึง โอ้โห ลงไปครับดอกเหมยแล้วครับโอ้ยภารกิจทำสำเร็จแล้ววันนี้ เอาแล้วครับ สิงโตทำภารกิจสำเร็จแล้ว คาบดอกเหมยพันปี ขึ้นมาไว้บนภูผาแห่งหนึ่ง รู้ไหมครับดอกเหมยนี้เป็นยาจากสวรรค์ พญาราชสีห์ได้หยิบขึ้นมาบนภูผา แต่ยังไม่กล้ากินอยู่ดี เพราะยังไม่รู้ว่า มันจะมีพิษมีภัยอะไรหรือเปล่า ดมไม่ดึงที เฮ้ย ชัวร์หรือไม่ชัวร์ปะ หรือว่าจะกินดี แต่เราก็ไม่รู้ เอาไหม ตัดสินใจกินไหมกินวะกินดีกว่า วายกินดีกว่า มองแล้วมองอีก มันก็ไม่สู้กับอัว หรือว่ามันจะเป็นดอกไม้สวรรค์จริงๆอย่างนั้นอัวกิ่งแล้วนะอัวกิ่งแล้วนะ กิ่งไปแล้วครับตอนนี้พญาราชสีห์ได้ทำการกินดอกเหมยพันปี เอาครับ นี่ครับดอกเหมยนะครับ เดี๋ยวสิงโตคายดอกเหมยออกมานะครับ ท่านใด จะใส่ปากสะเดาะเคราะห์กับสิงโตนะครับอั่งเปาใส่ปากสะเดาะเคราะห์กับสิงโตนะครับ เชิญเดินได้นะครับ เอาแล้วสิงโตคายดอกเหมยออกมาแล้วครับ รู้ไหมหรือไม่ครับว่าสิงโตคายดอกเหมยเพราะอะไร ดอกเหมยคายสิงโตคายดอกเหมยเพราะอยากให้พ่อแม่พี่น้องที่นี่ เหลือกินเหลือใช้กันทุกคนครับขอเสียงตบมือหน่อยครับ เอาละครับต่อไปนะครับเป็นการสะเดาะเคราะห์นะครับ ท่าน